การเลือกทีมของอาร์เนสล็อตย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองอย่างแรง ความพ่ายแพ้เหล่านี้เป็นความรับผิดชอบของเขา
เสื้อโปโลดำวายใส่สบาย สนใจกดลิงก์ใต้คลิปครับผม
มีความเห็นใจต่อบรรดาแข้งดาวรุ่งของลิเวอร์พูลและเสียงวิจารณ์เพิ่มเติมต่ออาร์เนสล็อตหลังความพ่ายแพ้คาบ้านต่อคริสตัลพาเลส ศูนย์ต่อสาม ในอีกค่ำคืนที่น่าผิดหวังของเดอะเรดส์ เดือนตุลาคมอันเลวร้ายของสล็อตจบลงด้วยการพ่ายอีกครั้งในคืนวันพุธ เมื่อทีมลิเวอร์พูลชุดเยาวชนต้องตกรอบคาราบาวคัพรอบที่ สี่ เสียงตอบรับจากสื่อมุ่งไปที่การเลือกทีมของสล็อต เดวิดลินช์โพสต์บน X ว่าลิเวอร์พูลเหมือนถูกกำหนดให้แพ้ตั้งแต่เห็นรายชื่อผู้เล่น ผลการแข่งขันและฟอร์มการเล่นคืนนี้มันชัดเจนตั้งแต่เห็นทีมชุดที่สล็อตส่งลงสนามแล้ว นี่คือการตัดสินใจครั้งใหญ่ของเขาที่พักนักเตะหลักไว้มากมาย แต่มันจะไม่ดูฉลาดเลย หากลิเวอร์พูลไม่สามารถเก็บผลดีใด ๆ จาก สาม นัดถัดไป ซึ่งเป็นสัปดาห์สำคัญสุดๆ ไมค์แมกกราธจาก The Telegraph กล่าวว่าการเสี่ยงเลือกทีมของสล็อตล้มเหลวโดยสิ้นเชิง ฟอร์มตกอย่างเหลือเชื่อของลิเวอร์พูลยังดำเนินต่อไป การเสี่ยงเลือกทีมของอาร์เนสล็อตกลับย้อนศรอย่างรุนแรง ขณะที่เจ้าบ้านต้องตกรอบคาราบาวคัพที่แอนฟิลด์สำหรับบางคนการได้เล่นในบ้านในบอลถ้วย ควรเป็นโอกาสดีในการยุติความพ่ายแพ้ สี่ นัดติดต่อกันในประเทศ แต่สล็อตกลับเลือกทุ่มทั้งหมดไว้กับเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ที่จะเจอกับแอสตันวิลล่า ความพ่ายแพ้ครั้งนี้ไม่ช่วยให้ความมั่นใจของทีมดีขึ้นเลยในตอนนี้ ความพ่ายแพ้เหล่านี้เป็นของเขา ความกดดันเริ่มก่อตัว แฮร์รี่แบมฟอร์ดจาก The Mail เชื่อว่าความกดดันกำลังถาโถมเข้าใส่สล็อตจริง ๆ แล้ว อย่าเพิ่งดราม่าไปนะแฟนหงส์ทั้งหลาย ผมไม่ได้บอกว่าอาร์เนสล็อตควรถูกไล่ออก มันยังเร็วเกินไป แต่เขาจำเป็นต้องทบทวนแท็กติกของตัวเองแน่นอน ความพ่ายแพ้เหล่านี้มาจากตัวเขาเองไม่ใช่นักเตะ ตอนนี้ลิเวอร์พูลเล่นได้ง่ายเกินไป ทีมคู่แข่งจับทางได้หมดแล้ว และสล็อตยังไม่ตอบสนองใด ๆ เมื่อแพ้ติดติดๆกันแบบนี้ ความกดดันย่อมถาโถมเข้าใส่ผู้จัดการทีม และชาวดัตช์คนนี้ต้องหาทางแก้ให้เร็วที่สุด ไม่งั้นแฟนบอลจะเริ่มหมดความอดทนแน่ โยนเด็กลงสนามในสถานการณ์ยากสุดขีด ลูวิส บาวเวอร์ นักข่าวสายอะคาเดมี่ของ This is Anfield แสดงความคิดเห็นว่าสล็อตผิดพลาดในการจัดการนักเตะดาวรุ่ง หน้าที่ของผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลไม่ใช่แค่ดันนักเตะเยาวชนขึ้นชุดใหญ่ แต่ต้องสร้างเงื่อนไขให้พวกเขาได้แสดงศักยภาพในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมด้วย คืนนี้สล็อตทำไม่ได้และมันชัดเจนมาก เกมกับวิลล่าคือจุดตัดสินทุกอย่าง เกรก เอวานส์จาก The Athletic ชี้ว่าความจริงจะปรากฏในเกมวันเสาร์นี้กับแอสตันวิลล่า เราจะรู้คำตอบทั้งหมดตอนประมาณสี่ทุ่มของวันเสาร์ตามเวลาสหราชอาณาจักร เกมพรีเมียร์ลีกกับวิลล่าที่แอนฟิลด์คือจุดชี้ขาดและสำคัญกว่าบอลถ้วย สล็อตมักพูดว่าไม่มีสิ่งดีใดมาจากความพ่ายแพ้ แต่ถ้านักเตะที่ได้พักกลับมาฟิตและโชว์ฟอร์มได้ดีในสุดสัปดาห์นี้ ความพ่ายแพ้ต่อพาเลสจะถูกลืมอย่างรวดเร็ว ฤดูกาลนี้จะไม่ถูกตัดสินด้วยคาราบาวคัพ แต่แฟนๆที่แอนฟิลด์คงไม่ให้อภัยได้อีก หากทีมยังไม่ฟื้นคืนฟอร์มในสุดสัปดาห์นี้ ฟอร์มตกแย่สุดในรอบกว่า เจ็ดสิบ ปี ทอมวิกเตอร์จาก The Mirror สรุปถึงสถิติอันน่าตกใจของลิเวอร์พูลว่า ต้องย้อนกลับไปถึงปี หนึ่งเก้าห้าสาม ถึงจะเจอครั้งสุดท้ายที่ลิเวอร์พูลแพ้เกมในประเทศติดกันถึง ห้า นัด แม้จะมีข้อแก้ตัวเรื่องการส่งทีมสำรองและชัยชนะใหญ่ในแฟรงก์เฟิร์ตเมื่อสัปดาห์ก่อน แต่นั่นไม่เปลี่ยนข้อเท็จจริงว่าฟอร์มในประเทศของทีมกำลังน่ากังวลอย่างยิ่ง สล็อตไม่ควรถูกลดเครดิตจากแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อซีซั่นที่แล้ว แต่ปัญหาคือเขาไม่เคยต้องรับมือกับช่วงฟอร์มตกแบบนี้มาก่อน และยังต้องพิสูจน์ว่าเขามีไหวพริบพอที่จะพาทีมกลับมาหรือไม่ กล่าวสรุป การเลือกทีมของอาร์เนสล็อตกลับกลายเป็นดาบสองคมที่ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองอย่างแรง และตอนนี้เขากำลังเผชิญแรงกดดันมหาศาลก่อนเกมสำคัญกับแอสตันวิลล่า เกมที่อาจตัดสินอนาคตของเขาในฐานะกุนซือลิเวอร์พูล
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ